สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆดู เอ็ม ดี เก้าร้อย นะครับ จุดชาร์จไฟ ดี ซี นะเพื่อนๆ นี่นะครับช่อง ช่องนี้เพื่อนๆนะ จุดชาร์จไฟ ดี ซี ถ้าเราจะต่อ เข้าชาร์จแบตนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เราต่อเข้าจากจุดนี้ใช่ไหมครับ จุดชาร์จแบตนะครับ นะพอ ไอ้เส้นสายตัวนี้นะครับ มันจะต่อมาจาก แจ็ค ดี ซี ชาร์จตะกี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะเสียบอยู่กับ ซ็อกเก็ตข้างในนะครับ พอเราถอดออกมาแล้ว ซ็อกเก็ตเนี่ยข้างในตัวนู้นนะครับ สีขาวๆนู้นนะครับ จะมองไม่ค่อยชัดนะครับนั่นนะเห็นไหมขาวๆนะครับ เราถอดออกมานะครับมันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ แล้วก็เราตัด ตัดออกนะครับ เพื่อที่จะไป ต่อเข้ากับแบต ชาร์จแบตนั่นเพื่อน ตัวนี้ช็อตเด็ดเลยนะเพื่อนๆสายตัวสีแดงนะครับ อันนี้มันจะเป็นสายลบนั่นเพื่อนนะ สายลบสายสีดำจะเป็นสายบวกนั่นเพื่อน เพื่อนๆระวังอย่าต่อผิดนะครับ อย่าต่อผิด เดี๋ยวช่างโจจะวัดให้เพื่อนดูว่ามันใช่ไหมนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเป็นสายชาร์จนะครับเนี่ยเพื่อนๆเสียบเข้าไป เอาช่างโจจะเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวช่างโจจะวัดดูนะครับว่ามันเป็นสาย อ่าเป็นสี สีดำเป็นบวก สีแดงเป็นลบตามที่ช่างโจบอกไว้นะครับ เปิด เดี๋ยวใช้มิเตอร์วัดนะครับ ใช้มิเตอร์วัด มิเตอร์นะครับ ตั้งไปที่ ย่าน ไฟ กระแสตรงนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหม ตั้งไปย่านนี้นะครับ แล้ว เนี่ยมันจะอยู่ในหน้านี้นะครับ มันจะอยู่ในหน้านี้ สีแดงก็คือบวกนะครับ สีแดงคือบวก สีดำก็คือลบนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเรามาจิ้มนะครับ ถ้ามันถูกขั้วมันจะไม่มีสัญลักษณ์ เครื่องหมายขึ้นลบนะครับ เนี่ยช่าง ช่างโจลองดูนะครับ ตัวนี้สีสีแดงนะครับ มาใส่ที่เส้นสายสีแดงนะครับ แล้วก็สีดำมาใส่ที่เส้นสีดำนะครับ เพื่อนๆ เห็นนะ แบบหนึ่งนะครับ หัวชาร์จหลุดนะเดี๋ยว เอาใหม่ครับเอาใหม่ อันนี้สีแดงเข้าเส้นสีแดงสีดำเข้าเส้นสีดำนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับมันขึ้นสัญลักษณ์ลบนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์ลบแปลว่า ตอนนี้ผิดขั้วแล้วนะครับ นะสัญลักษณ์ลบขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมเพื่อนดูที่ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะ มันจะมีสัญลักษณ์ลบขึ้นนะครับเนี่ยสีแดงเข้าเส้นสีแดง แล้วก็สีดำเข้าสีดำนะครับเห็นไหม มันขึ้นว่าลบ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับ แปลว่าไม่ใช่แล้วนะครับ เนี่ยลองสลับสายดูนะครับสลับสายดู อันนี้เอา สีดำนะครับมาเส้นสีแดงนะครับมาสายสีแดงแล้วก็ ตัวนี้สีแดงไปใส่เส้นสีดำนะครับ เนี่ยมันไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นเห็นไหม สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด โวลต์นะครับไม่มีสัญลักษณ์ขึ้น นั่นหมายถึงถูกแล้วนะครับถูกแล้ว เส้นสีดำเป็นบวกนะครับเส้นสีแดงเป็นลบ นะเพื่อนๆต่อเข้าแบตเพื่อนๆพึงระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมิเตอร์เพื่อนก็เช็คแบบนี้ก็ได้นะครับเผื่อว่ามันแต่ละรุ่นมันมาไม่เหมือนกันนะแต่ที่ช่างโจเห็นนะครับส่วนมาก นะครับ ดี เก้าร้อย มันมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เผื่อรุ่นอื่นมันไม่เป็นนะครับเพื่อนๆก็มาเช็คอย่างนี้ก่อนต่อเข้าแบตนะครับไม่งั้นแบตไหม้ทันทีนะเพื่อนนะ เนี่ยแบตไหม้ทันทีเพื่อนๆพึงระวังนะครับเช็คให้ดีนะครับเช็คให้ดีนะครับ เช็คให้ชัวร์นะครับ โอกาสแบตไหม้มีสูงมากเลยเพื่อนนะ พอเราต่อเข้าแบตเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราเสียบชาร์จปุ๊บไหม้พึบเลยนะครับ นะยิ่งเพื่อนๆมือใหม่นะควรระวังนะครับผม นะควรระวังอันตรายนะครับอันตรายมากนะครับผม วันนี้นะครับช่างโจมีคลิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม